เฮ้ยเจ็บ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 
โอ้ยเจ็บ
อ่ะ
โอ้ หนีไงวะเนี่ย หนีไงวะเนี่ย
จุ
วู้
จุ
วู้วู้วู้
เฮ้ยเฮ้ย
วู้
อะไรอ่ะ
ว้าว
เฮ้ย
โอ้โห
ได้ไงอ่ะ
โอ้โหโคตรโหดเลย ซาซาเกโย
ยังไม่จบอีกอะ
เอาจานมาเก็บแบบเพิ่งกินข้าวเสร็จ ซาซาเกโย
โอเค
ยังยังยังซาซา
ซาเกโย
ยังซาซาเกโยอยู่
สาวสาวเกียวโย
อ่ะอ่ะอ่ะกูว่ามีคนติดหนึ่งอะหรือพวกมันแย่ง carry ไปเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ดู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 ท่าเต้นลูลูนะ
คุณลูกมันเต้นแล้วมันร้องซาซาเกโยอ่ะอย่างชอบ
ไหน ซาซาเกโย
สาวสาว
<laughs>
ใช้ได้ใช้ได้เหรอ
คุณลูกมันเต้นแล้วร้องซาซาเกโยอะเกลียดตัวไอไอเรียวะ
เออไอเรียมันเคาน์เตอร์อยู่เนี่ยชิบหายละ
อ่าไม่ได้เลย
กลับเลยอย่าอย่าอยู่ดิเลือดเหลือแค่นั้นเอง
ไม่ได้หรอก
ได้
อ่ามันก็มีอี
เออ
เซฟเดอะบายเตอเอ้ยเฮ้ยเช็ด
อ่ะเมื่อกี้มัน
ไอเซต
อีมัน
เช็ดเช็ดเช็ดนี่ก็
ไปลงล่างระวัง
จินแปดแล้ว เออ โอ้ยโคตรคุ้มอ่ะเสียสองคนเลย
เออ ดูเหมือนเลมอนจะไม่ไหววะ
ไม่ไหวหรอกตัวมันโดนเคาน์เตอร์
ไปไปแกงด้วยได้ไหม
play safe แบบไม่ต้องดันอ่ะเข้าใจปะแบบให้มันดันมามันจะได้ฆ่าในป้อมไม่ได้แบบไม่ต้องไปโดน
เดี๋ยวมันมันมันก็ไม่ดันนะในประเด็น
เฮ้ยเฮ้ยเลนล่างถอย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  โอ้โอ้ยับยับโอ้แฟดเลยแฟดฮิว
สู้ไม่ได้นะเนี่ย
ไม่มี
ตาย
แตก เฮ้ยสวยอยู่น้องไม้ได้คิวอยู่
ถ้ากูเล่นยาโอนะกูจะไม่บ่นสักคำเลยที่ผาย
เออ ก็บอกให้เล่นยาโอะ เล่นตัวเมนไปเลย
บอกตอนไหน บอกตอนไหนวะเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้บอก
เออ เห็นแต่ซาซาเกโยอ่ะ
เสียงหมาเห่าบ้านใครวะ
บอกบ้าง
หมาเห่าหมาเห่า หมาเห่าหมาเห่าหมาเห่า check it out พอพอพอไม่ต้องฟาร์มแล้ว
อ้าว ฮะ
อะไร
เลนบนอ่ะ
อ่ะ
ช่วยกลางก่อน
ไม่ได้ปา
ไม่เคยเห็นวิธี
กลางกลางเออ
ไม่ได้ปา
มุมนี้เลย
เอ้ย solo queue แล้ว โอ้ยใครมันเวทอันนี้กูไปวะ
เช็ดเช็ด
เอาเอาล่างไปมันไม่มีแฟลช
มา
กำลังไปเอาไคสานะ ไคสา
มึงอยากทำอะไรมึงทำนะมึงอยู่แล้ว
ค่ะ
เออนั่นแหละ
ระวังไอเดียเทเลย
มาแน่ มาแน่
ปูม
มาแน่โอ้ยตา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 ย
ได้หมดได้หมดได้หมด
อะไรวะ
โอ้ยอะไรอ่ะ
แตก
เอาให้มันดึงว่าวออกมาเด เอาเด
โอ้ยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเลย
อุ้ย
เออมันจะตายหมดเนี่ยเอาเดี๋ยวเด
ช่วย เออ
เออไงอ่ะ
อุ้ยเหรอ
เออเออ help me help me help help
เฮ้ยยาโอะ มา วิ่ง
ไม่เอาละ
ยาโออิคิมา
วิ่งวิ่งอย่างเดียวพี่มีแฟลช เออยาโอทำอะไรไม่ได้แล้ว
คิไน
อาซากิ
เออ
ตุ้ม
แง
แง่ แต่แต่ top lane เนี่ย top lane diff เนี่ยมีสมัยไม่ต้องมาไม่ต้องมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอดเปล่า เอา
เออเนี่
โอ้ clean clean เอาอีกรอบปะล่ะเอาเอาก็ได้ปะ
ย เอาเอาเลยเอาเอาเลนอื่นให้แตกเลยก็ได้
ได้ได้ได้
โอเคโอเค รอก่อนรอก่อนรอพี่ก่อน
เพราะจินจินมันนั่นอยู่อะ
ไม่ได้อะมันรู้อะ
เอาเลยเอาเลย เอาเอส
แอชอะ
เออเอสก็ได้โอ้เซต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 โต solo queue แล้ว สวยว่ะ late game สู้ได้ถ้า top ไม่ diff มันสบายดู ซี เอส ดี ซี เอส มันทะลุเวลาเลยซีเอสห่างสองเท่าอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เซตโดนเซตฆ่า
แอชแอชแอช
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เซตโดนเซตจัดการอยู่
เอ ดี เราไปโดนอะไรวะเนี่ย
อ้าวจริง อ้าวจริง เอ๊ะ กำลังไปพี่
อ่า
ข้าก่อน
เออ
รอข้า
มา
อ่าเฮ้ยเฮ้ย
มามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออแบบอีกเลย
เออเรารู้เอย <laughs> เอาเรื่อง
บาซาเกียว โดนโดนแล้ว
อัดโดนอัดทุ่มทุ่ม ทุ่มคาเลนเลยชิบหาย
เอ้ยเชี่ยมันเอาลิฟต์เดี๋ยวไปเอามังกรนะ
ท็อปดิฟว่ะไม่ไหวว่ะเกมเนี่ยเออเอาอะไรไปสู้
ยาโอ
โอ้ยมันมาแล้ว
ได้ได้เมียนติเมียนติ
ระวังไอเรเทเลเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยใครเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่ในเทเลปะเนี่ย
ใคร
เซต triple
ไอเรเทเล
เลยเลย
kill triple kill triple kill ถอยถอยเลยเลย เอายันติว่าแล้วสวยสวย ถอยเพื่อนถอยเพื่อน
ท็อปเลนโดนบูลลี่
เอาดิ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 
เอาเดียวดีไปช่วยอยู่
เอ้า
โอ้โอ้โอ้ อ้าว
เออ
เออ
อย่าเดินตรงนั้นอย่าเดินตรงนั้นอันตราย อื้อหือ น่ะน่ะน่ะ
นี่อะไรอ่ะ
อ้าว อ้าวโดนล้อ
เอ้
ยิน
โดนล้อซื้อ
ยโดนล่อซื้อนี่หว่า
เฮ้ยเฮ้ยเซ็ตโตะเซ็ตโตะ
เฮ้ยอะไรอะทำไมแกเดินอย่างนั้นอะเอดีอะไรเนี่ยฮัลโหล
<laughs> อะไรอ่ะ ผมมาป้าบอลนะ
เออ
เออ
โอ้
โอ้ ว้าเก็บโดน
ใส่โล่ให้เซ็ตไม่ทัน
มันเวลสิบสองแล้วอะยากแล้วอะไอลิเลีย
ใช่อ่ะ
ไอเรียเอาไงอะ อืม
โอ้ยเกือบตาย
ดัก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 
เอฟ บี ไอ ได้ล้อมไปหมดแล้ว อะไรอ่ะ
เฮ้ย เชี่ยมันมัน
เอ้ย
ไม่ทันเออ
โอ้ย
เอาเอลิเลีย
เอลิ
ตาย
ไอเดีย
เลีย
ไปอ่ะ อ่า
โอ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเซตนายนายกู
โอ้ยเฮียอะไรน่ะ
อุ้ย top lane มันโหดโหด
เออได้พันหนึ่งละ โอ้จริงคนเนี้ย
มึงไปไหน
เอาวันตีไม่โดน
แน่นอน โอ้ยยาจิวโบ
เอา ทำอะไรก่อน
ลูกคุ้ง
เฮ้ย
อ๋อ
โอ้โอ้โหโยนเกมนี่หว่า
โยเนะใช่ไหม
ใช่ อย่าโยนดิ
มันเป็นบิวใหม่ไอเดียเหรอดูเนี่ย
ไม่หรอกมันเห็นทีมเราไม่มี เอ พี ไงมันก็เลยออก เฮ้ยระวังระวังใครสะ
เฮ้ยใครค่ะ
อย่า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 กู
ถอยถอยไม่บวกถอยถอยพี่ไม่อยู่นะถอย
โอ้ย
อุ้ยว้าจินโดนลาก่อน
อ๋อ no ถอยเลยปล่อยปล่อย
จินจินจินแต่จิน
จินไม่แฟ
กินไม่เสร็จ
ไหวพริบ
ดอ่ะกักแฟดอ่ะ
อะ
พอ
โอ้ยหนูตายแล้วเนี่ย
บัฟหน่อยบัฟหน่อย
โอ้โหอยากยกกูอ้า
อุ้ยแรง อุ้ย
เออ
แรงเกิน
ไอ้เชี่ยเซ็ต ฮะ
อะไรมึงเนี่ย
อะ อะ
มังกรอ่ะเราได้มังกรสามตัวเลยโอ้โหเกมนี้เอา object ให้ทุกอย่างเลย ยกเว้นลิฟต์ตัวเดียว <laughs> อย่าให้มันนะมังกรตัวเนี้ยเราต้องเอา เดี๋ยวพี่ลงไปร้านเอง
ได้เลย อุ้ย
เอาละ
แป๊บนึงมีสไลด์
เอาว่า
ลูลูรัดได้โคตรเท่เลยเดี๋ยวเก็บโชว์แป๊บ
อยู่ ใช่หรอ
มันเป็นชื่อเกมไม่ใช่เหรอ
<laughs> ลูลูจริงเหรอ
เป็นชื่อเกมไม่ใช่เหรอ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
มามา อุ้ยหายไปเลย
อุ้ยอะไรนะ
โอ
สวย้
พุ่ง
อืม
ตูมเอาทำไมยิงไม่ออกวะ
เฮ้ยใครอะเมื่อกี้ใครสาดปะ
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยนี่นี่นี่
โอ้
เพราะว่าเห็นแวบ
โอ้ไม่ต้องละ
เออโคตรเนียน
ดันบนนี่ว่าคือ
จะมาเอาเลสเหรอวะเนี่ย
ๆข้าคือเอเรน
เฮ้ยไม่เอาดีกว่าถอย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 
อ้าว
เฮ้ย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 
ถอย อะไรวะ
เฮ้ย อุ้ย
อะไรเนี่ยเข้ามาทำไม
เฮ้ย โดนอันตียูโดนอันตียูโดนอันตียู สวย
เกมแม่งแรงจังวะ
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยบังหน่อยโอ
อุ้ย้อุ้ย
น่าจะแฟดมาบังเมื่อกี้
เออ
no ถ้าแฟดมาบังนี้แบบสุดยอด
คือแบบมันคิดมันคิดมาแล้วอันนี้มันไม่
<laughs>
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาอีทีเอาอีนี้
กดแฟนอะไร
กลับกลับกลับมันเกิดแล้ว
ผมมีเทเลอ่ะผมดัน
เออโอ้ ใช่
เป็น
ไม่เอาเยอะนะบอลอ่ะ
เป็นโจเดียว
โอ้รอละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเย็ดเค
ตัวมันติแอร์เออ
โอ้โห
อุ้ยอะไรครับเนี่ย
สวยสัส <laughs> อะไรอ่ะเฮ้ยอะไร
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะตกใจหมด
เฮ้ย
นี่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 
เฮ้ย
น้องมามาแล้ว
พี่แล้วก็
อุ้ยนัดเดียวแตก <laughs> ใครใส่ไหนวะ
อ้าว
เอา
เป็นงงเลย
อุ้ยสองนัดโคตรแรง
เอา อะไรอ่ะ
เฮ้ยโอ้ ไม่ไม่ไม่เซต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 
เฮ้ย
เฮ้ยอันตีสวย โอ้ยถึกจัดเลยเรียแม่ง
เอ้าคอนยาทำไมนั่นนะ
ตอนย่าโดนไอ้นี่ไง ไอ้นัดหนึ่งของป๊อปอ่ะมันพุ่งมาพอดี
ไปเอ็นไม่ได้กลับกลับ เอามังกรก็ได้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไปสบายแล้วไม่ไหวละ
แต่ถกไปนู่นแล้วน่ะ
ไปแล้วเซตนายนาย โอ้โคตรแรงยัดแค่
เอ้ยทำไมทำไมเขามาเล่นเสร็จอ่ะ เขาไม่เล่นโหเหรอ
ไม่รู้ดิ ดูคลิปมอนเทรดเยอะกันไปมั้งไคสะน่าจะปล่อยแล้วมั้ง
จบจบ
เออ ตูมตูมยิงโอสองนัดตาย
โอ้
<laughs> ยิงโอสองนัดตาย
ยูบูลลี่ยาโอยาโอสุด
ไหนไคสะ
อุ้ยเอาเอาจริงตายเหรอนึกว่าอ๋อโอเค
เอา เดี๋ยวพึ่งอย่าพึ่งได้ได้ได้เข้าไปแทงหน่อย ไปไปเอ้าแล้วทำไมกูแทงอ่ะ
อุ้ย
<laughs> เดินไวไปวะโทษโทษโทษ
พี่
<laughs> แม่งเอ้ยลืมดูตัวเอง
เอาป้อมเกิด
เอาอินฮีรีสปอนอีก
เอาเอา
เออเรียบร้อย สรุปยังไม่จบถอยเลย
อะไรเนี่ย
หนีเลยหนีเลยปล่อยเลย เดี๋ยวค่อยไปเอาก็ได้ <laughs> ก็
อย่
ผม
ไม่เข้าสัก
า
ไม่รู้ว่า
ทีอ่ะ
หลอกไหนนะ
รู้สึกว่ามีคนบอกให้แทงแต่ว่าผมเข้าไปผม
โอ๊ย
วิ่ง
ไม่โดนเข้า
ฆ่ามันสู้ได้มีเอลเดอร์เอลเดอร์ซัพพอร์ต
ตายเองค่ะตายเองเออ
เอ้ ย กูยิงสองนัดบูตายเลยโคตรแรง
แต่เรายิงไอ้นี่พันหนึ่งอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยมันเอามาดิอันติเอออุ้ยสวย อ้าวเรียบร้อยเป้านิ่งแล้วดิ
ขอหน่อยขอขอหน่อยขอขอ
โอ้ดีอะขอขอ stop
จะขอ assist ไม่ได้ขอ ulti เธอแอด
โอ้ยอะไรอะ what นัดเดียว
ตายอ่ะ
ไม่โคตรแรงเลยวะ
ยิน
จินเดี๋ยวจินทำอะไรอะ
จริงนะ
ปูปู
โอ๊ยโอ๊ย
ปูปู ปู เอาเลยยิงมาเออ
ไปไปไป ไป
อุ้ยอีกนัดนึงพี่
เออเออเออเอเลย <laughs> โอ้ย
เอ้ย เดี๋ยว
<laughs> โดมิเนียนตีเฉยอะไรเนี่ย เอ็ดดี้ damage ถ้าจะเยอะนะเกมเนี้ย
เยอะดิ
นัดเดียวร่วงอะ <laughs> โคตรแรง
หน้าสั่น
จีจี